สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Ford Escape 3.0 คันนี้เป็นปี 2003 ครับ เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี V6 เกียร์อัตโนมัติ ใช้ 2 ระบบนะครับ เบนซินและ LPG ถังโดนัท 58 ลิตร คันนี้เป็น 4 Wheel Drive ครับ มีซันรูฟ ขับทางไกลได้สบายทุกระบบปกติ สีมีซีดบ้างตามปีครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารครบพร้อมโอน รถอยู่บางแคกรุงเทพมหานครครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว